ก็คือขอข้อเสนอตามนี้หกข้อนี้เนาะพี่เนาะ ครับ โอเคได้ครับ
ใช่ไหมฮะ ที่เป็นเจ้าของพื้นที่อ่ะ
เริ่ม เอ่อเริ่มต้นหน่วยงานที่รับผิดชอบที่ทำเรื่องนี้ก็คือองค์การจัดการน้ำ มหาชนนะ
แล้วก็ให้องค์การสรรพสิทธิ์นะครับนำพื้นที่ด้านเหนือของ
คือผมเข้าใจแล้วว่า สิ่งที่เราต้องการก็คือว่า น้อง ประชาชนตำบลคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการ ได้ มายื่นจดหมายนะครับถึงกรรมาธิการการแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำ ซึ่ง ประเด็นที่ พี่น้องเนี่ยต้องการก็คือว่า มันมีเนื้อที่ตรงนั้นเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย ไร่นะฮะแต่ว่ามันมีพื้นที่ที่ยังเหลืออยู่ไม่ได้ใช้งานเนี่ยที่ขึ้นอยู่กับกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย ไร่นะครับ พี่น้อง คลองด่านเนี่ยก็ต้องการที่จะ ขออนุญาตใช้พื้นที่นั้นเนี่ย ในการประกอบอาชีพนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เกี่ยวข้องโดยตรงกับกรรมาธิการการแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำนะครับเราได้รับเรื่องไว้นะครับแล้วก็จะนำเรื่องนี้เนี่ย ไปพิจารณานะครับ เพื่อจะแจ้งให้กับพี่น้อง ตำบลคลองด่านเนี่ยทราบต่อไปนะครับตอนนี้ก็อยากจะเชิญตัวแทนของพวกเรานะฮะได้คุยกับ สื่อมวลชนนะครับเชิญเลยครับ
นายรันอยู่คงครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองด่านนะครับอำเภอบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เป็นตัวแทนของท่านนายกอเนกสุขสำราญนะครับ เนื่องจากพื้นที่บ่อบำบัดน้ำเสียเนี่ย ของตำบลคลองด่านเนี่ยซึ่งเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศเนี่ย มีการก่อสร้างเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เศษนะครับและหยุดการก่อสร้างประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่หยุดการก่อสร้างมาจนถึงขณะนี้นะครับ ก็เป็นเวลา หลาย สิบปีแล้วนะครับก็จนมีการ ทำประชาพิจารณ์เมื่อ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับซึ่ง ตอนนั้นนะครับก็ ประชาชนชาวตำบลคลองด่านและใกล้เคียงนะครับมีการเสนอสรุปมาเป็นหกข้อหกแนวทางเลือกนะครับเกิดเป็นแลนด์มาร์คนะครับให้ให้ ให้ฟื้นฟูสภาพเศรษฐกิจของ ตำบลคลองด่านนะครับและโดยเฉพาะช่วงนี้เจอ โรคโควิด สิบเก้า ไปนะครับจากการก่อสร้างนะครับซึ่งเป็นป่าชายเลนเนี่ย พื้นที่ชายทะเลนะครับจำนวน สาม พันสามร้อย ไร่นะครับซึ่งพื้นที่รวมเนี่ย ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ไร่แล้วก็มีการก่อสร้างอาคารไปแล้วประมาณ หกร้อย ไร่นะครับตอนนี้เหลือพื้นที่ที่ว่างเปล่านะครับ ที่อยากให้คณะกรรมการพิจารณาเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ไร่นะครับและสามนะครับให้ท้องถิ่น บริหารจัดการและบริหารการท่องเที่ยวเพื่อให้การพัฒนาพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมีประโยชน์สูงสุดนะครับ สี่ ให้องค์การจัดการน้ำเสียตั้งพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์นะครับ การทุจริตโครงการบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่าน เพื่อ ให้เป็นความรู้เป็นวิทยาทานเป็นข้อมูลแก่ประชาชนนะครับ และห้าให้องค์การจัดการน้ำเสียใช้พื้นที่ด้านเหนือ ของที่ตั้งโครงการ ก่อสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียเนี่ยปรับปรุงเป็นสวนน้ำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นสวนสุขภาพนะครับ และข้อที่หก ให้องค์การจัดการน้ำเสียนำแนวทางการแก้ไข น้ำเสียของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ของกรมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมและกรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทยนะครับ มาใช้เป็นพื้นฐานในการแก้ปัญหาน้ำเสียของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ และโดยรวมนะครับที่ประชาชน เน้นนะครับ และก็อยากให้ ทางคณะกรรมาธิการเนี่ยไปพิจารณาคือนำพื้นที่ที่เหลือจากการก่อสร้างนะครับ ซึ่งเป็นป่าชายเลนเนี่ยจำนวน หนึ่งพันสามร้อย ไร่นะ พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ นำพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยไปบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
จะดูรายละเอียดนะครับ แล้วก็จะแจ้งให้กับทางพี่น้องเอ่อตำบลคลองด่านทราบต่อไปนะครับ